อ่านใหม่อีกทีนะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมเป็นตัวเว็บที่ใช้โหลดโปรแกรมที่ใช้ในการ FTP เนาะโอนถ่ายไฟล์ผ่าน FTP ซึ่งใน host ที่เราสมัครเป็น สมาชิกเขาก็จะให้คู่มือตัวนี้มาไปไหนแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะ ให้คู่มือตัวนี้มาให้รู้สึกว่าครูจะกดปิดเปลี่ยนไปแล้วมั้ง น่าจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ดูในเมลก็ได้เมลอยู่ไหมเนี่ยอยู่เนาะ ดูในเมลดูในเมลโอเค จึ๊ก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  PNT ครับ ปึ๊บก็ตรงกับที่เขาให้มา แจ้งอุ้ย ปึ๊บ หนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ครับก็ตรงกับที่เขาให้มาตรงนี้นะครับที่เขาให้มาในอีเมล นะครับก็เป็นตัว FileZilla นี่ตัว FileZilla ที่ใช้ในการอัปโหลดเนาะก็มาดูคู่มือจากตรงนี้ได้คลิกได้ มีคู่มือมาให้นะครับซึ่ง เขาเป็นแบบนี้มาให้เลยภาษาไทยเลยนะครับก็บอกวิธีการใช้งานทั้งหมดเลย เข้ามาศึกษาในนี้ได้เบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับนอกจากที่ครูสอนไปแล้ว คลิกเข้าไปดูได้นะครับ นี่ดาวน์โหลดและติดตั้งวิธีการใช้งานทำยังไงอะไรเงี้ยมีตัวอย่างตรงนี้ให้ดูเนาะสามารถคลิกดูได้ อันนี้เรามาเรียนกันเลยเพื่อความรวดเร็ว ดาวน์โหลดครับจะมี2ตัวเนาะมี Client กับ Server อันนี้ใช้สำหรับเราเอาขึ้นไปเซิร์ฟเวอร์ส่วนอันนี้ ตั้งเป็นเครื่อง FTP Server เครื่องที่ให้บริการในการ FTP เนาะต้องโหลดตัวนี้แต่ถ้าเอามาเพื่อ อัปโหลดข้อมูลไปเซิร์ฟเวอร์เอาตัวนี้ มานะครับ ดาวน์โหลดมายัง ครับเขาจะบอกว่าเป็นเวอร์ชัน2023 เดือน 3ปีอะไรนะ0วันที่ 3 อะไรเงี้ย เลิกทำเนี่ย ครับพอคลิกมาตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นทั้ง Windows 64 บิตและ x86 x86 ก็คือ 32 บิตนะครับก็ดาวน์โหลดมาเลย ครับขึ้นตรงนี้มาปุ๊บมีให้ select เนาะเป็นเวอร์ชันธรรมดา แบบมิดเป็นนวลทำเองปรับปรุงเองก็ตรงนี้นะครับ Pro บวก CLI ก็ option ก็จะต่างกันเห็นไหมครับ แต่เราก็ใช้แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วเบื้องต้นนะแค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วเราอยากได้ประสิทธิภาพตัวอื่นก็ลองเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ก็ดู ลองเสียตังค์ดูนะครับคลิกปุ๊บ ได้ FileZilla มา ครับดาวน์โหลดเสร็จยัง เสร็จแล้วได้เป็นแบบนี้เนาะทำการติดตั้ง ตรงนี้คลิกถามrun เลย ก็ run ฟึบนะครับ ก็ขึ้นถาม yes no ครับก็ตอบ yes ไปนะครับ verify public team ปึ๊บ ครับขึ้นตัวนี้มาอีก อันนี้เป็นเรื่องของ license ลิขสิทธิ์นะครับ อ่านเรื่องข้อจำกัดในการใช้งานหรือหลักการการใช้งานเสร็จก็ I agree ครับตอบรับไป ขึ้นตรงนี้มาเขาถามว่าคุณจะติดตั้ง Opera Web Browser เข้าไปด้วยไหม ตอบ deny นะครับ อันนี้ก็กึ่งกึ่งโปรแกรมแฝงนิดนึงนะโฆษณาไปด้วยนะครับ แล้วแต่นะ ถ้าใครอยากลองใช้ก็ติดตั้งไป กด next นะครับ deny แล้วก็กด next ไป ตรงนี้อย่างที่ถ้ามีแล้วเขาจะขึ้นว่าอัปเกรด FileZilla ตัวเดิมไหม หรือจะเปลี่ยน setting เลยก็คลิกตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับของนักเรียนขึ้นเป็นอะไรครับ ขึ้นเป็นแบบนี้ไหมขึ้นไหมครับอ่ะในนี้ครูเลือกอัปเกรดนะ อัปเกรดไปเลย ไม่ change setting แล้วกัน อัปเกรดจากตัวเดิมไปครับ เขาก็ทำการโหลดข้อมูล ใหม่ๆลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้น start FileZilla now ก็ finish ไปเลย Finish ไปเลยครับ ก็จะขึ้นมี dialog box ตัวนี้มาให้นะครับ ว่าเขามีอะไรใหม่มาให้มี help มี document การใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้นักเรียนก็กากบาทไปได้เลย 3.6 3.2.1 นะ หรือจะไปดูคู่มือการใช้งานก็ว่าไปนะครับ หรือดูฟีเจอร์ใหม่ก็ว่าไป ก็จะได้หน้าตาไปเป็นแบบนี้ โปรแกรมแบบนี้ ปุ๊บ เต็มจอเลยไหมครับ หน้าตาโปรแกรมเป็นแบบนี้ โอเคไหมได้หรือยัง อีกทีหนึ่งอ่ะข้างบนอันนี้เป็นเรื่องของการรายละเอียดการเชื่อมต่อ ก็คือเป็นตำแหน่งที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่นะครับ host นะครับ แล้วก็ username ที่เข้าทำการ login password แล้วก็ port เนาะแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดเวลามันเชื่อมต่อมันทำงานอะไรอยู่อะไรเงี้ยก็จะโชว์ตรงจุดนี้จุดนี้นะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือฝั่งที่เครื่องเรา สังเกตว่าจะเขียนว่าเป็น local site นะครับอันนี้ฝั่งเครื่องเรา ส่วนฝั่งนี้ remote site ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เครื่อง host หรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือพูดง่ายๆกับเครื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับพูดอย่างว่าเป็นเครื่องเว็บเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ในการที่เราโอนถ่ายไฟล์นะครับ มันจะมีการโชว์รายการแสดงตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่ว่ามีการโอนถ่ายไฟล์ถึงไหนอย่างไรแล้วนะครับตอนนี้เราลองทำการเชื่อมต่อนะครับ โดยการที่เอาข้อมูลที่เป็นข้อมูลในการล็อกอินเข้ามาใช้ก่อนนะครับ จากระบบตรงนี้ใช่ไหมครับนี่มีข้อมูลในการเชื่อมต่ออยู่นะครับ FTP ก็ทำการคัดลอกไอตัว host มาใส่หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับ ถ้าจำได้ครูก็ edu 3 pad hosting วางไปครับเวลาวางเช็คนิดนึงครับ ด้านหน้ามีช่องว่างไหมหรือด้านหลังมีช่องว่างอะไรต่อจาก .com ไหมถ้ามีลบออกให้หมดนะครับ มันถือว่าเป็นอักขระเพราะนั้นจะล็อกอินไม่ผ่าน ถ้าเราใส่แบบนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ username นะครับ username เอาไปใส่ครับ username ใส่เข้าไปปึ๊บครับusername แล้วก็ password ครูไม่แน่ใจผมใช้อันนี้ไหมเดี๋ยวครูแอบก่อน เดี๋ยวผู้ชมเห็น password ครู <laughs> โอเคครับแอบ password แล้วเรียบร้อย ครับก็เอา password ไปใส่ ครับพอร์ตที่ใช้พอร์ตที่ใช้เนี่ยโดยปกติก็จะ default มาครับ เป็นพอร์ตหมายเลขเบอร์เท่าไหร่21 21 ใช้กับ FTP จำไว้เลยนะครับ ถ้าการโอนถ่ายไฟล์ผ่าน FTP จะใช้พอร์ตเบอร์ 21 นะครับ ก็ให้ทำการใส่เลขพอร์ตลงไปตรงนี้ 21 ครับ แล้วก็กด Quick Connect ตรงนี้เขาขึ้นถามมานะครับ ว่าเราทำการ save password ไหม หรือว่าไม่ save หรือว่า save password protect by a master ตัว password เนาะ ในที่นี้เอาเป็นครูตั้งว่าไม่ save ไม่ save แล้วกันครับ do not ป้องกันคนอื่นเข้ามาใช้เราด้วย ก็กดโอเคไป ครับทำการเชื่อมต่อแล้ว ตอนนี้ของครูทำการเชื่อมต่อแต่ว่า fail นะครับ เชื่อมต่อไม่ผ่าน ผ่านไหมเอ่ย ถ้าผ่านฝั่งนี้จะขึ้นมาของหนูขึ้นไหมครับ Connect Authorize ผ่านเปล่าผ่านเปล่า ครับผม ครับก็ไม่แน่ใจว่าครูเปิดโหมดการทำงาน FTP ของสถานศึกษาทำงานได้เปล่า มาดูก่อนนะ ใช้อันเดิมไหมเนี่ยอ่ะใช้ไหนไม่รู้ มันไม่ผ่านนะ มันไม่ผ่าน 21 Quick Connect อีกทีหนึ่ง ของหนูผ่านไหมครับ ผ่านปะ ผ่านเปล่าเอ่ย เชื่อมต่อได้ใช่ไหม แล้วทำไมของครูเชื่อมต่อไม่ได้ล่ะ ครูไปตั้งเปลี่ยนรหัสอะไรไว้เปล่าเนาะว่างั้นจำไม่ได้ด้วยอ่ะ โอเค ของผู้สอนไม่ได้ของนักเรียนได้ก็ยังโอเคอยู่ โอเค21ด้วยไม่ผ่านอ่ะ ครับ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  บอร์ดอ่ะชึบอันเดิม อ่ะเดี๋ยวดูของนักเรียนก่อนของนักเรียนผ่านเนาะของครูไม่ผ่าน ปื๊ด ครับก็ ถ้ามันทำแล้วตรงนี้ใส่ user password แล้วขึ้นตรงนี้มาอันนี้ที่เราจะต้องเลือก ของเราขึ้นแบบนี้ไหม สองคนขึ้นแบบนี้ไหมครับ จริงมันจะต้องเลือกroot certify นะครับถ้าเกิดว่าขึ้นนะในอนาคตถ้าเจอแต่ไม่เจออาจจะเกิดจากเครื่องที่เขาทำแล้วมัน เลือกไว้แล้วนะครับเลือกแบบนี้ ครับแล้วก็โอเคไปเลย โอเคตัวนี้ก็พอร์ตขึ้นพอร์ต default ให้ 21 ก็ load data server feature section connect โอเคไปเลยปุ๊บได้แล้วโอเค แสดงว่าของครูอาจจะเสียหายไปแล้ว ของเซิร์ฟเวอร์เขา นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ก็โฟลเดอร์เดิมที่เราดูในอะไรนะ admin control panel เนาะก็โฟลเดอร์ public html นะครับ จุดนี้เลย นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่เราทำไว้เมื่อกี้ถูกไหมครับ w web ถูกปะ ตรงนี้นะครับ เวลาจะเอาข้อมูลไปใส่ในตัวนี้เราดับเบิลคลิกเข้าไปได้ ถ้าจุดๆนี้ก็คือย้อนกลับ 1 1 directory หรือ1โฟลเดอร์ถอยหลังมา1โฟลเดอร์นะครับก็กลับสู่โหมดปกติ ถ้าเราจะเอาข้อมูลไปใส่ฝั่งนี้นะครับ ง่ายๆก็คือเปิดในโฟลเดอร์ที่เราต้องการอัปโหลดขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็มาเปิดโฟลเดอร์ของฝั่งเครื่องเราที่อยู่ในเครื่องเราที่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ที่ฝั่งนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก อยู่ที่เดสก์ท็อปคลิกนี่ใช่ไหมครับนี่โฟลเดอร์เรามาแล้วนี่ฝั่งเครื่องเรา นะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไฟล์ฝั่งนี้อัปโหลดไปฝั่งนี้ได้ ข้อดีมันคือมันสามารถอัพได้ครั้งละหลาย ๆ ไฟล์ด้วยนะครับ สมมุติเดี๋ยวครูลบฝั่งนี้ก่อนเพื่อความรวดเร็วเนาะ จะได้ไม่ต้องมานั่งตอบยืนยัน คลิกขวาลบลบก่อนก็ delete ทิ้งไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ สังเกตดูจะมีดาวน์โหลด add file to queue ในการดาวน์โหลดเงี้ย view edit ก็มาแก้ไขได้นะครับ create directory ก็คือสร้างโฟลเดอร์สร้างโฟลเดอร์นั่นเอง นะครับ create directory and อะไรนะ enter it อ๋อ สร้างแล้วก็เหมือนกับให้มันโฟลเดอร์ active ทำงานเลยนะครับ create new file อันนี้สร้างไฟล์ใหม่ refresh อันนี้รู้อยู่แล้วเนาะ ก็ เหมือนกับทวนข้อมูลในโฟลเดอร์หน่อยว่ามันมีไฟล์อะไรเพิ่มขึ้นมาไหมหรือ refresh ว่าดูที่มันมีการปรับปรุงข้อมูลอะไรเปล่า delete ก็ลบเนาะ rename เปลี่ยนชื่อ อันนี้ต้องกดเฉพาะบางไฟล์เดียวๆ copy URL clipboard ที่อยู่ของมัน copy เรื่องของตำแหน่งที่อยู่นะครับ file permission อันนี้กำหนดการเข้าถึงไฟล์ เดี๋ยวอาจจะลองดูตรงนี้ให้นะครับว่ามันบอกอะไรไหมในเรื่องของไฟล์ permission ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวคุณลบก่อนเพื่อจะได้สะดวกในการที่จะอัปโหลดได้ไม่ต้องถาม ว่าต้องการทับไหมไฟล์ที่มีอยู่แล้ว หรือจะต้องการข้ามอะไรเงี้ย นะครับ ก็ delete ไปก่อน yes อ่ะโอเค ตอนนี้ ที่บนอะไรนะ บน host ที่เราทำงานอยู่ก็ไม่มีไฟล์ที่เราเคยอัปโหลดไปแล้วนะครับ ไปเกลี้ยงแล้ว ดูก่อนดูก่อนดูก่อน อันนี้มีอะไรเอ่ย ครับ ในนี้ก็ไปหมดแล้ว ไฟล์ไม่มีแล้ว ไฟล์ที่เราอัปโหลดไปเมื่อตะกี้เราทำตรงนี้ตรงนี้ก็หายด้วยเนาะ public html แล้วก็โฟลเดอร์ sweb sweb เนาะ sweb ตรงนี้อ้าวยังค้างอยู่ refresh 1 2 3 4 5จริงไปหมดแล้วนะ แสดงว่าหน้าเว็บ ยังคง delay อยู่ เห็นไหมครับ ไฟล์ยังไม่ไปเนาะ ไฟล์นี้ยังไม่ไป sweb เวลาอัพขึ้น อัพขึ้นนะครับ ข้อดีคือไปทั้งโฟลเดอร์ด้วยก็ได้นะเนี่ยโฟลเดอร์เรามีรูปเยอะใช่ไหม เราลากเอาไปปล่อยอย่างนี้เลยก็ได้ ลากแล้วปล่อยขึ้นตัวบวกเนาะ ปื๊ดเห็นไหมครับ อันนี้ไฟล์รูปไปแล้วเรียบร้อยนะครับสังเกตเวลาอัพด้านล่างตัวนี้ก็จะทำงาน Active ไปด้วย มีรายละเอียดบอกไปด้วย นะครับอันนี้เราก็สามารถเลือกทั้งหมดได้เลย นะครับ แล้วก็ลากไปปล่อย หรือจะคลิกขวาเลือกอัปโหลดก็ได้อัปโหลดแบบนี้ก็ได้ ปื๊ดนะครับไฟล์มันมีขนาดเล็กเนาะแล้วก็บวกกับอินเทอร์เน็ตเราไม่มีใครใช้ ตอนนี้ก็ทำงานได้ค่อนข้างไวนะครับ หรือผู้ใช้มันน้อยครับ ก็อัปโหลดได้ค่อนข้างไวเลย แป๊บเดียวเสร็จหมดแล้ว โอเค สมมติว่าเราแก้ไขไฟล์อะไรสักไฟล์หนึ่งแล้วต้องการอัพไปซ้ำนะครับสมมติเราโยนกลับไปเลยก็ได้ โยนลงไปเลยก็ได้แบบนี้นะครับ ถ้าไฟล์มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นฟ้องแล้วแบบนี้ นะครับ source file ไฟล์ที่อยู่กับไฟล์ที่เป็นไฟล์ต้นฉบับมีขนาดเท่านี้ แต่ target file ที่เราจะลงไปถึงมีขนาดเท่านี้ เราจะเขียนแบบไหน เอา overwrite ไหม overwrite คือเขียนทับเนาะ ตัวนี้ก็ overwrite if source newer มีอะไรใหม่ก็เขียนเฉพาะอันที่เป็นใหม่ แล้วก็ถ้ามันoverwrite if different size ถ้ามีขนาดที่มัน อะไรล่ะ different กันนะครับ ก็ให้ทำการอัปโหลดนะครับประมาณนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่าง rename ด้วยอัพไปแล้ว rename ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ skip ข้ามไปไม่เอาไม่ต้องเขียนทับอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ไอ้ตรงนี้ก็จะมีให้ติ๊กอีก 2 ตัวalways use this action เอาแบบไหน use แบบcurrent queue only เอาครั้งนี้ครั้งเดียว หรือ apply only to upload ก็ เฉพาะการอัปโหลดเฉพาะการอัปโหลดเท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลือกเอาตั้งเอา action ทำแบบไหน สมมติคุณติ๊กว่าapply to current queue นะครับ only จริงๆ ติ๊ก 2 ตัวเลยก็ได้นะ แล้วแต่จะติ๊กนะ แบบนี้นะครับ โอเค ก็อัปโหลดไป ถ้าเราต้องการทับก็เลือก overwrite นะครับ ปื๊ดก็ทำให้โดยอัตโนมัติแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วอัปโหลด นี้เราไปดูที่เว็บไซต์เราที่ว่ามันมีไฟล์เข้ามาอีกเยอะไหม แสดงว่าเว็บไซต์เรายังคง ต้องบอกว่าไม่ใช่เว็บไซต์นะ ต้องบอกว่าเบราว์เซอร์เบราว์เซอร์เขายังมีการ จำค่าเดิมคิดว่าจำค่าเดิมที่เราทำการอะไรนะ ที่เราทำการทำไว้อะปกติมันจะมีเขาเรียกว่า cache ค้างอยู่นะครับ ก็เลยไม่ยอมที่จะดึงรายละเอียดรายการใหม่ขึ้นมานั่นเองอาจจะต้องลอง logout ออกก่อน แล้วค่อยมาล็อกอินใหม่อ๋อโอเค คิดว่าน่าจะมีแล้วแหละ แต่เมื่อกี้ที่ครูล็อกอินก็คืออะไร ที่ครูล็อกอินคืออะไรครับ คือ host ของครูถูกไหมแต่ที่มันเมื่อกี้ก็คือมันเป็น host ของไผ่ถูกป่ะครูยืมเครื่องไผ่มาเมื่อกี้ถูกป่ะ เพราะนั้นของไผ่ก็เลยจะต้องได้อะไรของครูไป ได้ไฟล์ในเครื่องครูไปอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ ครับ ที่มันไม่ขึ้นเพราะว่าอันนี้มันอยู่ที่ host ไผ่นะครับมันยืม user ของเพื่อนในชั้นหรือนักเรียนมานะครับ เมื่อกี้ เนื่องจากว่าFTP ของอาจารย์เองน่าจะสูญหายไปแล้วเสียไปแล้ว ก็เลยไม่สามารถล็อกอินเข้าไปได้ทั้งที่แก้แล้วนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะ อีกหนึ่งการแนะนำสมมติว่านักเรียนจะทำการอัปเดตหรืออะไรเว็บไซต์นะครับ สมมติว่านักเรียนทำเว็บเนี้ยขึ้นไปอัปโหลดไว้นานแล้ว นักเรียนจะมีทำการเอาของใหม่ขึ้นไปใส่ใหม่อะไรเงี้ยหรือแก้ไขบางไฟล์เงี้ยคำแนะนำครูก็คือก่อนจะทำอะไรสิ่งสำคัญก็คือนักเรียนจะต้องทำการ backup backup ข้อมูลบนเว็บไว้ก่อน backup ข้อมูลเว็บไว้ก่อนเพื่อป้องกันอะไรครับ ป้องกันเอาไปอัพแล้วผิดพลาดไม่แสดงผลไม่อะไรเงี้ยนักเรียนจะได้เอาไฟล์เดิมกลับไปแก้ไขได้นะครับ เราก็สร้างโฟลเดอร์แนะนำให้สร้างโฟลเดอร์ เก็บในฝั่งเครื่องเราก่อนเก็บ back ว่า backup เว็บวิธีการทำเราก็ backup เว็บไว้ เพื่อป้องกันว่าเอ้ยมันผิดพลาดเราจะได้เอาไฟล์เดิมคืนได้เพื่อให้เว็บยังคง run อยู่ได้ backup ก็เราสามารถที่จะเลือกไฟล์ทั้งหมดได้ แล้วก็สั่งคลิกขวาแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ แต่ฝั่งนี้ต้องเปิดโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ เก็บไฟล์ backup ไว้นะครับ ก็ดาวน์โหลด ถ้าไฟล์เยอะก็คงจะใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าไฟล์น้อยก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ทำการ backup กลับมาที่เครื่องเราแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเราไปดูในโฟลเดอร์ของเราโฟลเดอร์ของเราอยู่ที่ backup web อยู่ไหนฮะนะครับ นี่อยู่บนเดสก์ท็อปเลยจริงๆแล้วนะครับเนี่ยก็กลับมาอยู่ที่เครื่องเราเรียบร้อยละเว็บนี้ นะครับ สังเกตอยู่ในโฟลเดอร์ backup web นะครับ โอเค อันนี้ก็ เป็นการอัปโหลดทั้งแบบ อะไรล่ะ แบบผ่านตัวเขาเรียก Control Panel ที่เป็น Direct Admin บน Dashboard บนเบราว์เซอร์ อันนี้คืออัพผ่านเบราว์เซอร์ ส่วนอีกอันหนึ่งที่ใช้โปรแกรม FileZilla อันนี้คือเป็นการอัพผ่านโปรแกรม FTP FTP ในการอัปโหลดนะครับ โอเค ครับมีอะไรสงสัยอยากจะซักถามไหมซักถามมีไหม ครับ ในการเชื่อมต่อตรงนี้ถ้าเกิดพูดถึงว่าเราต้องการที่จะเก็บการเชื่อมต่อไว้ เดี๋ยวดูซิมันสามารถ add ได้ไหม ไฟล์แล้วก็ ตัวนี้จะเขียนว่า copy current connect to the site manage เราสามารถที่จะคัดลอกuser password เก็บไว้ในจุดนี้ได้เนาะ ก็เซฟเก็บไว้ได้เลยนะครับ ก็กด ตอนนี้มันจะขึ้นว่า my site ใช่ป่ะ โทษที ต้องตั้งชื่อก่อนนะทีต้องตั้งชื่อก่อน ให้ตั้งชื่อโอเคใหม่ครับปึ๊บ ปึ๊บcopy current เนาะ เป็น new site 2แล้วตั้งชื่อก่อน นี่เช่นไปอะไรนะ pt host ใช่ไหมครับ pnt host pt hosting hosting host hosting นะครับ เพื่อคราวหน้าจะได้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์ user password อีก ก็สามารถเก็บแบบนี้ไว้ได้ อันนี้เราไม่เอาก็คลิกขวาลบทิ้งได้เนาะ ลบทิ้ง ลบทิ้ง delete ตรงนี้เนาะลบทิ้งได้ไม่เอา นี่ลบทิ้ง แก้นี้ได้ ก็โอเคไป แค่นี้ครับ คราวหน้ามาคลิกปุ๊บ นี่มีขึ้นแล้ว PT hosting ทำการเชื่อมต่อให้เลย ก็ถามเราถ้าเรามีค้างอยู่จะเอายังไง เอาเป็นแท็บใหม่ไหมแท็บใหม่ก็จะขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งแบบนี้เนี่ยแท็บหนึ่ง แต่ถ้าเอาไม่เอาแท็บใหม่ก็จะเป็นไงครับ ก็เอาบอร์ดตรงนี้ก็เอาที่แท็บเดิม connect แท็บเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ แค่นี้ครับสำหรับการอัปโหลดเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็คือเป็นไงทำเว็บไซต์ให้สวยงามเอาขึ้นเผยแพร่อย่างนี้ได้ก็โอเคละ นักเรียนก็เท่ากับใช้ได้ละผ่านละ ครับ